เมื่อมหาเศรษฐีวัยใกล้เกษียณตัดสินใจกลับไปเรียนหนังสือ และด้วยความใจถึงของเขาจะทำให้มหาลัยปั่นป่วนขนาดไหน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Back to School มหาลัยวัยเกิด เรื่องราวของมหาเศรษฐีที่ตัดสินใจกลับไปเรียนมหาลัยเป็นเพื่อนลูกชาย แล้วเสี่ยสายเปย์อย่างเขาจะเรียนจบได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาในปี 1940 ในมหานครนิวยอร์กยังมีร้านตัดเสื้อเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งหนุ่มน้อยทอตันคนนี้เป็นลูกชายของเจ้าของร้าน วันนี้เขาก็เอาผลการเรียนมาให้พ่อของเขาดู พ่อเขาเห็นคะแนนก็ถามนี่มึงใช้หัวสมองหรือหัวแม่ตีเรียนนะลูกชาย คะแนนห่วยขนาดนี้จะเข้ามหาลัยได้ยังไง ทอตันก็บอกก็ผมไม่อยากเรียนมหาลัยผมอยากจะทำงานกับพ่อ แต่พ่อเขาก็บอกว่าฉันไม่สนหรอกว่าแกจะรวยหรือจน ถ้าไม่มีการศึกษาคนเรามันก็ไร้ค่าจำไว้นะลูกพ่อถ้าพยายามสักอย่างอะไรก็สำเร็จ อย่าให้เสียชื่อตระกูลเมลลอนของเรา แต่หลังจากนั้นทอตันก็ไม่เลือกที่จะเรียนต่อ และตัดสินใจรับช่วงต่อกิจการของพ่อเขา เวลาผ่านไปหลายปีเขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐี ร้านตัดสูทสำหรับคนตัวใหญ่ของเขามีสาขาอยู่เต็มประเทศ ทอตันมีคนขับรถคู่ใจของเขาที่ชื่อว่าลู วันนี้เขาก็มาที่ตึกบริษัทของเขา เพื่อมาประชุมกับคณะเราผู้บริหาร และด้วยความที่เขาทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กทำให้เขามีสายตาและวิสัยทัศน์อันเฉียบแหลม และยังมีกิจการมากมายนอกจากร้านเสื้อของเขาอีก ตอนนั้นเจสันลูกชายของเขาก็โทรมา เขาก็ถามเป็นไงบ้างไอ้ลูกชายสบายดีไหม เจสันก็ได้แต่โกหกพ่อว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ทั้งๆที่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างใจหวัง แต่ไม่อยากให้พ่อห่วงก็เลยต้องพูดโกหกไป เย็นวันนั้นหลังเลิกงานทอตันก็กลับมาถึงบ้าน ที่ตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับเมียใหม่เพราะว่าแม่ของเจสันนั้นตายไปแล้ว อีเมียใหม่ทรงซ้อนนี่ชื่อว่าเจเวเนซ่า วันๆไม่ทำหาอะไรดีจะใช้เงินผัว เสื้อผ้าเต็มตู้ก็บอกกูไม่มีจะใส่ อยู่กันมาหลายปีความหวานนั้นก็ไม่เหลือแล้ว วันนี้อีเจก็จัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน แล้วก็บอกผัวว่าให้ทำตัวดีๆอย่าไร้มารยาทด้วยความที่ทอตันโตมาไม่ได้เรียนหนังสือสูงพูดจาโผงผางแต่จริงใจเป็นมะนาวไม่มีน้ำ เห็นอีเวเนซ่าพูดจาประจบประแจงก็รู้สึกกระจักกระจี ตอนนั้นทอตันหิวเบียร์ก็ไปหาเบียร์แดก แต่ก็ได้ยินเสียงจวบจ้าบดังมาจากห้องเก็บของ เปิดเข้าไปก็เห็นอีเมียกำลังเล่นชู้กับเด็กเสิร์ฟ แต่ดูเหมือนทอตันก็จะไม่แปลกใจเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว หลังจากนั้นเขาก็เดินมาหาอะไรกิน อาหารในงานก็เป็นแนวค็อกเทลมีแต่ชิ้นเล็กๆ แล้วเมื่อไหร่กูจะอิ่มละทอตันบอกกูไม่ถูกใจสิ่งนี้ เขาก็เลยหยิบขนมปังมาหั่นควักไส้ แล้วก็เอาไข่เอาแฮมเทรวมลงไป แล้วก็หั่นแดกแม่งซะเลยคนในงานก็มามุงดู ทอตันก็บอกกูไม่แคร์กูรวย ตอนนั้นอีเมียตัวดีก็พาคนมาแนะนำให้รู้จัก ทอตันก็แกล้งถุยแซนด์วิชใส่มือแล้วก็จะจับมือ อีผู้ดีตีนแดงชักมือหลบแทบไม่ทัน อีเมียตัวดีทนไม่ไหวขอคุยเป็นการส่วนตัว เวเนซ่าก็บอกฉันทนไม่ไหวแล้วคุณดูถูกเพื่อนๆของฉัน ทอตันก็บอกเพื่อนๆอะไรกันพวกนั้นก็แค่มาแดกของฟรี ลองไม่มีให้กินฟรีสิหน้าไหนมันจะโผล่มา เวเนซ่าก็บอกคุณมันดีแต่รวยแต่ไม่มีระดับเลยฉันอยากหย่ากับคุณ ทอตันก็บอกอยากหย่าใช่ไหมอาเซนเลยกูเตรียมมาให้แล้ว เวเนซ่าก็บอกมึงอย่าคิดว่าจะจบกันง่ายๆ ฉันจะฟ้องหย่าเอาเงินคุณให้หมดตัว ทอตันก็บอกอาอยากฟ้องกูใช่ไหมดูรูปนี่นะ เขาแอบถ่ายไว้หมดตอนที่อีเมียตัวดีแอบไปเล่นจ้ำจี้กับเด็กเสิร์ฟ ก็เป็นอันว่ากระดูกมันคนละเบอร์ทำอะไรทอตันไม่ได้ คืนนั้นทอตันก็อารมณ์ดีที่เขี่ยอีเมียตัวแสบออกไปได้ แล้วก็บอกลูคนขับของเขาให้เก็บกระเป๋าซะเราจะไปเยี่ยมเจสันกัน วันต่อมาทั้งคู่ก็ขับรถคันโก้แอบไปเซอร์ไพรส์ลูกชาย แต่ไปถึงก็ไม่รู้ว่าหอลูกมันหอไหน ทอตันก็เดินมั่วเข้าไปในหอหญิง แล้วก็เดินไปหาในห้องน้ำลูกมึงจะอยู่ในส้วมอยู่ได้ยังไง ก็ไปเจอน้องนักศึกษาหญิงกำลังอาบน้ำอลางชางรู้ว่าไม่ใช่ลูกแต่ขอดูหน่อยก็แล้วกันเหล่านักศึกษาก็แจ้งตำรวจมาจับแต่เฮียทอตันสายเปย์ก็จ่ายเงินให้ตำรวจตำรวจได้เงินก็บอกแหมไม่เป็นไรเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเชิญเฮียพักผ่อนให้สบายครับจากนั้นเราก็จะได้เจอกับเจสันและโทนี่สตาร์กในวัยเด็กที่ตอนนี้เขามีชื่อว่าเดริกสองคนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบแต่พ่อหนุ่มเจสันของเราก็แอบชอบแม่สาววาเลรี่ไอเดริกก็บอกมึงเลิกฝันเฟื่องเถอะวะหนุ่มธรรมดาอย่างพวกเราใครจะมาสนใจจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปที่ห้องเปิดเข้ามาก็ต้องตกกระจายไงพ่อกูมาอยู่ที่นี่ทอตันก็บอกว่าไงกูมาสะพ้ายไอ้ลูกชายทอตันก็บอกฉันไปที่หอชายมาเขาบอกว่าแกไม่ได้เป็นสมาชิกชมรมกระโดดน้ำก็บอกว่าแกเป็นแค่เด็กเก็บผ้าขนหนูมันเป็นไงมาไงไหนเล่าให้พ่อฟังซิทอตันก็บอกไม่ต้องโกหกพ่อหรอกไม่ว่ายังไงพ่อก็รักลูกเจสันก็เลยบอกว่าเขาจะลาออกจากมหาลัยทอตันก็ตกใจไงลูกกูจะตามรอยกูซะแล้วเจสันก็บอกว่าเพื่อนเขาก็ไม่มีหญิงก็ไม่สนใจเรียนก็ได้คะแนนน้อยผมจะไปเอาดีด้านอื่นดูอย่างพ่อสิไม่เรียนมหาลัยยังประสบความสำเร็จได้ทอตันก็เลยบอกลูกชายเหมือนที่พ่อเขาเคยบอกกับเขาว่าพ่อไม่สนหรอกว่าแกจะประสบความสำเร็จแค่ไหนคนไร้การศึกษามันก็ไร้ค่าแกต้องเรียนต่อและเป็นความภาคภูมิใจให้กับตระกูลเมลอนเจสันก็บอกพ่อก็พูดได้นี่พ่อไม่ได้เป็นคนเรียนทอตันหยุดคิดสักพักแล้วก็บอกงั้นกูเรียนกับมึงก็ได้เจสันก็บอกพ่อต้องบ้าไปแล้วแน่ๆบ้าก็บ้าสิวะเพื่อลูกพ่อทำได้สองพ่อลูกก็กอดกันและตัดสินใจที่จะเรียนต่อแต่ก่อนจะเรียนได้ก็ต้องมาสมัครซะก่อนทอตันก็มาหาคณบดีเขาก็งงว่ามหาเศรษฐีอย่างคุณจะมาสมัครเป็นเด็กปีหนึ่งที่นี่แน่นะคณบดีบอกว่าประเด็นก็คือเด็กที่นี่แต่ละคนนั้นระดับหัวกะทิผมนั้นคัดมาเองกับมือแต่คุณนั้นไม่มีทรานสคริปต์คะแนนสอบอะไรก็ไม่มีเห็นที่จะเป็นไปได้ยากแต่ก็เป็นไปได้ถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีทอตันบริจาคเงินสร้างตึกใหม่ให้โรงเรียนซะเลยคณบดียิ้มแฉ่งแล้วก็รับเขาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งแต่ดูเหมือนจะมีอาจารย์คนหนึ่งที่ดูไม่ joy นั่นก็คืออาจารย์ฟิลิปประจำภาคบริหารธุรกิจดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบการเล่นเส้นสายแบบนี้แต่ก็ไม่อาจขัดคำสั่งคณบดีได้วันต่อมาก็ถึงเวลาไปลงทะเบียนก็มีนักศึกษามากมายมาแย่งกันลงวิชาต่างๆทำให้ต้องต่อคิวยาวเป็นหางว่าวตอนนั้นไอ้หนุ่มเจสันก็รวบรวมความกล้าไปคุยกับสาววาเลรี่แต่ก็ดูเหมือนจะมีไอ้หนุ่มแชทคนนี้มาเป็นกว้างขางคอตอนนั้นเองอยู่ดีๆนักศึกษาส่วนใหญ่ก็วิ่งกูกันออกไปด้านนอกเพราะว่าเฮียทอตันให้ลูไปถือป้ายหลอกว่ามีนักร้องดังมาที่มหาลัยคราวนี้ก็สบายไม่มีคนมาแย่งก็ลงทะเบียนกันได้ทุกวิชาลงทะเบียนเสร็จหนุ่มๆก็กลับไปที่หอแต่พอเปิดประตูห้องไปก็ต้องตกกระจายเพราะว่าเฮียสั่งลุย renovate ห้องใหม่กลายเป็นห้องหรูระดับเพนท์เฮาส์มีอ่างจากุซี่พร้อมห้องนวดในตัวแบบนี้สิเขาเรียกว่าใช้เงินเป็นวันต่อมาเขาก็ไปเรียนวิชาบริหารธุรกิจไออาจารย์ฟิลิปคู่กัดของเขาก็สอนตามทฤษฎีทอตันก็บอกที่อาจารย์สอนนั้นใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงของจริงต้องมีแป๊ะเจี๊ยจ่ายส่วยอะไรตั้งเยอะแยะฟิลิปก็ได้แต่โมโหที่โดนนักธุรกิจตัวจริงมาขัดคอก็หมายหัวทอตันไว้แล้วมึงไม่จบวิชานี้ง่ายๆแน่ๆต่อมาเฮียก็มาเรียนวิชาวรรณกรรมเฮียทอตันก็ถึงกับตะลึงไม่ได้เจออาจารย์สาวสวยอย่างไดแอนสวยเซ็กซี่ขยี้ใจจนอยากเอาอาจารย์มาทำเมียเลิกเรียนเฮียก็พุ่งตรงสู่เป้าหมายไปดักรออาจารย์ไดแอนเพื่อชวนเธอไปดินเนอร์แต่เธอก็บอกว่า sorry ตอนนี้ฉันมีนัดแล้วแล้วเราก็จะเห็นว่าไดแอนนั้นกุ๊กกิ๊กอยู่กับฟิลิปแต่ดูเหมือนเธอก็จะเป็นสาวรักสนุกไม่คิดจะผูกพันจากนั้นทอตันก็ชวนลูกชายเขาไปกระโดดน้ำซึ่งเป็นกีฬาสุดโปรดของสองพ่อลูกจริงๆแล้วเจสันก็กระโดดน้ำเก่งมากแต่ไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีมือเขาก็เลยได้เป็นแค่เด็กเก็บผ้าเช็ดตัวประจำทีมส่วนเฮียทอตันนั้นถึงจะแก่ก็ยังไว้ลายลีลากระโดดน้ำของเขานั้นไม่เป็นสองรองใครจนโค้ชทีมกระโดดน้ำเห็นก็ถึงกับตกใจถามว่าเฮียเป็นใครสนใจมาเข้าทีมไหม ทอตันก็บอกเห็นเฮียที่แน่ๆยังแพ้ลูกชายโค้ชก็เลยให้โอกาสเจสันลูกชายของเขาคืนนั้นเจสันไปอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดโดยแอบไปนั่งใกล้ๆแม่สาววาเลรี่สาวก็เหมือนจะมีใจก็เลยเดินมาชวนเขาคุยทางด้านคุณพ่อก็ไม่น้อยหน้ามาสั่งเบียร์กินอยู่ที่บาร์แถมเลี้ยงเบียร์สาวๆแล้วก็พามานั่งที่โต๊ะพอเริ่มเมาเฮียก็ขึ้นไปเต้นบนเวทีลีลาเฮียนี่ก็เล่นเอาวัยรุ่นอายแดกจนดึกจนลูกต้องมาตามตอนนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่องเดริกแต่เฮียทอตันก็ออกตัวให้แล้วก็ส่งลูคนขับรถจอมโหดมาจัดการส่วนเฮียนั้นนั่งกินเหล้าดูเขาต่อยกันสบายใจเฉิบวันต่อมาป้าป๋าก็ไปเรียนวิชาวรรณกรรมอีกแล้วแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ตั้งใจเรียนจนโดนไดแอนเรียกไปคุยทอตันก็เลยถือโอกาสนี้บอกว่าผมหัวช้าอาจารย์คนสวยใจดีช่วยติวให้ผมหน่อยได้ไหมคืนนั้นเธอก็เลยให้ทอตันไปติวที่ห้องแต่ติวไปติวมาด้วยความเป็นคนสนุกสนานถูกใจไดแอนทอตันก็เลยชวนเธอไปทานดินเนอร์ด้วยกันกลับมาถึงบ้านก็เมาแอมาเลยไอ้ฟิลิปที่รอมารับเธอไปกินข้าวอยู่ก็บอกกูกินมาแล้วแล้วคืนนั้นอาจารย์ไดแอนก็พ่ายแพ้ให้กับคารมของเฮียทอตันวันต่อมาเจสันก็เริ่มห่วงพ่อของเขาบอกว่าพ่อมัวแต่เที่ยวเล่นแบบนี้จะไปเรียนจบได้ยังไงไหนจะต้องเขียนรายงานทำส่งอีกแต่มึงรู้จักพ่อมึงน้อยไปซะแล้วเขาจัดการจ้างนักเขียนมือทองยิ่งไปกว่านั้นยังโทรศัพท์กลับไปตามลูกน้องที่บริษัทให้รีบมาที่มหาลัยไม่ว่าจะเป็นแม่เลขาสาวที่มานั่งจดเลคเชอร์แทนพ่อของเขาและคนพนักงานมาทุกแผนกแจกจ่ายงานกันไปคนละวิชาบอกว่าใครทำดีเดี๋ยวกูมีโบนัสพนักงานก็ทำกันอย่างสุดความสามารถเจสันก็มาบอกพ่อทำอย่างนี้มันไม่ถูกเขาโมโหพ่อของเขาที่ใช้เงินแก้ปัญหาไปซะทุกอย่างต่อมาเจสันก็มีแข่งกระโดดน้ำไอ้แชทมันหมั่นไส้เจสันที่ได้คุยกับสาววาเลรี่ก็เลยมาโกหกเขาว่าที่นายได้เข้าทีมกระโดดน้ำก็เพราะว่าพ่อนายไปยัดเงินใต้โต๊ะให้กับโค้ชเจสันก็หัวเสียจึงทำผลงานกระโดดน้ำออกมาได้ไม่ดีหลังจากงานแข่งจบก็มีงานปาร์ตี้ปิดกลางภาคแต่ดูเหมือนงานปาร์ตี้ที่สาวแชทกับวาเลรี่ไปจะไม่คึกคักเหมือนปีก่อนๆมีข่าวลือว่าทอตันจัดปาร์ตี้ที่หอและเป็นปาร์ตี้ที่โคตรมันแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่าเฮียนั้นเล่นจ้างวงดนตรีสุดป๊อปมาเล่นจนใครๆก็ต่างมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แต่ดูเหมือนพ่อหนุ่มเจสันนั้นยังคงไม่หายเศร้ากินเหล้าจนเมาเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรดีพ่อเขาก็มาถามเป็นอะไรร่าเริงหน่อยสิไอ้ลูกชายเจสันก็หัวเสียและเดินออกไปจากงานทางด้านอาจารย์ฟิลิปกับไดแอนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนักศึกษาชายคนหนึ่งก็บอกว่าทอตันนั้นจัดปาร์ตี้ผมไม่เคยไปปาร์ตี้ไหนมันเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตฟิลิปก็โมโหบอกกูจะแจ้งตำรวจแต่ตอนนั้นเองรถตำรวจก็พากันยกโขยงมาฟิลิปก็คิดว่ามีคนอื่นแจ้งตำรวจเรียบร้อยที่ไหนได้เฮียทอตันจ้างตำรวจไปซื้อเบียร์มาให้ยกมาส่งเป็น Grab bike เลยมึงไดแอนบอกน่าสนุกจังก็เลยเดินขึ้นไปแต่ก็ไปเจอกับเฮียทอตันที่กำลังจากุซี่กับสาวๆเธอก็เลยเกิดงอนตุ้มป่องแล้วก็เดินหนีไปทางด้านเจสันก็แอบมานั่งกินเบียร์อยู่คนเดียวตอนนั้นสาววาเลรี่ก็เดินมาแสดงความเสียใจเรื่องการแข่งกระโดดน้ำแต่เขาที่กำลังเมาก็พูดจาไม่ดีใส่เธอตอนนั้นไอ้แชทก็เดินมาปากหมาใส่เขาอีกพอหนุ่มเจสันเมาแล้วหัวร้อนก็เลยล่อเขาให้ต่อมาทอตันก็เดินมาดูลูกชายถามว่ามึงเป็นอะไรเจสันก็เลยบอกว่าพ่อไม่รู้หรอกว่าผมกดดันแค่ไหนที่พ่อใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างให้กับผมถ้าผมไม่มีพ่อชีวิตผมจะมีอะไรทอตันก็บอกว่าเขาไม่ได้ยัดเงินโค้ชแกไปเชื่อไอ้แชทมันได้ยังไงพ่อก็แค่อยากให้แกได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ดูเหมือนสองพ่อลูกก็ยังจะผิดใจ กัน วันต่อมาทอตันก็ได้เห็นว่ารายงานที่เขาทำส่งไดแอนเธอให้คะแนนเขาศูนย์กลับมาเพราะรู้ว่าทอตันไม่ได้ทำเอง เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่คณบดีก็เรียกเขามาคุย อาจารย์ฟิลิปก็บอกว่าทำแบบนี้คุณต้องโดนไล่ออก แต่คณบดีก็ไม่กล้าไล่ออกเพราะตึกใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ อาจารย์ฟิลิปก็เลยบอกว่าถ้าคุณยืนยันว่าทั้งหมดคุณเป็นคนทำเอง พวกเราก็จะจัดการสอบปากเปล่าขึ้น ถ้าคุณสอบผ่านเราก็จะให้คุณเลื่อนชั้น ทอตันก็รับคำท้า ต่อมาลูก็ได้มาขอคุยกับเจสัน และบอกว่าฉันทำงานกับพ่อนายมาหลายปี เมื่อคืนนายพูดกับพ่อนายแรงเกินไป พ่อนายรักนายและเหลือนายแค่คนเดียว ตอนนี้เขาต้องการนาย เจสันก็รู้สึกตัวและกลับไปหาพ่อเขาที่ห้อง เขาก็เห็นว่าทอตันเก็บกระเป๋าเตรียมจะย้ายออกไป ทอตันบอกว่ายังไงเขาก็คงสอบปากเปล่าไม่ผ่าน แต่เจสันก็บอกว่าพ่อเป็นคนบอกผมเอง ว่าถ้าเราพยายามสักอย่างทำอะไรก็สำเร็จ และผมจะช่วยพ่อเอง หลังจากนั้นเฮียทอตันก็อ่านหนังสืออย่างหนัก เรียกว่าอ่านทุกที่อาบน้ำก็ไม่เว้น ง่วงก็ไม่นอนแดกกาแฟแทนน้ำเปล่า หนักเข้าก็แดกเป็นผงมันซะเลยจะได้ตื่น สุดท้ายก็มาถึงวันสอบปากเปล่า ทางด้านเจสันก็ได้มาขอโทษแม่สาววาเลรี่ และก็ได้บอกความในใจที่เขามีต่อเธอเสมอมา สาววาเลรี่ก็บอกว่าเธอก็ชอบเขาเหมือนกัน ไอ้แชทก็เลยต้องอกหักไปตามระเบียบ ทางด้านเฮียทอตันก็ฮึดสู้กับความง่วง และสามารถทำสอบปากเปล่าทุกวิชาผ่านไปได้ หลังจากนั้นก็มีการแข่งขันชิงแชมป์กระโดดน้ำ เจสันก็สามารถทำผลงานได้อย่างสุดยอด ไอ้แชทก็หมั่นไส้ที่มีคนมาเด่นกว่ามัน ก็เลยแกล้งตะคริวกินและจะไม่โดดน้ำ ตอนนี้ถ้าไม่มีใครมาโดดแทนทีมของเขาก็จะแพ้ ตอนนั้นเองโค้ชก็นึกได้ว่ายังมีนักศึกษาอีกคน และนั่นก็คือเฮียทอตันนั่นเอง เขารีบตามให้ทอตันไปเปลี่ยนชุด และแล้วเฮียทอตันก็โชว์ลีลากระโดดน้ำมันสุดแสนจะพิสดารจนทีมมหาลัยของเขาสามารถรักษาแชมป์มาได้ สุดท้ายที่พิธีจบการศึกษาในปีนั้น ทอตันก็ได้รับเกียรติขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์กับทุกคนด้วยลีลายียวนกวนประสาทตามแบบฉบับของเขา เป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกคนและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Back to School หนังสนุกดีนะครับ ถ้ามีเวลาก็ไปหากันมาดูได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Back to School ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1986 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.7 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne ka re kan ta ta ni ha me ta mi ka ra ka e aro ne hang ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสักเบเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา